โดนที่อะไรบ้างก็ไม่รู้โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้แตกเอาแตกคาควัน แจ๊ะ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 เออ double kill โอ้ triple kill มา reload แจ๊ะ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 อะไรพี่หน้าด้านจังเลยมาชุบกันตรงนี้เออแตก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 ให้หมดแตกให้หมดเสร็จโจรนะผมอ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอลุงเริงอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ลุงก็มากับเจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะผมแต่รอบนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่าลุงจะแต่งแบบเล่นง่ายที่สุดในสามโลกนะผมยิงแบบ hip fire ไม่ต้องเข้า dot ไม่ต้องเล็งยกขึ้นมารัวได้เลยยิงง่ายจนงงไปดูกันเลยนะครับว่าในเกมมันจะโหดแค่ไหนไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยไหนลองดูดิแต่ เอ็ม สี่ hip fire มันจะโหดซะเท่าไหร่กันเชียวเจ๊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 เปิดทิ้งก่อน headshot ผมบอกเขา เอ็ม สี่ hip fire เรามาซูมยิงเหรอใจเอพี่สวัสดีครับนี่ hip fire ของจริงครับผมแม่นแม่นแม่น hip fire แม่นมากครับผมเซตนี้เออนี่ได้ไปอีกตัวหนึ่ง ว้ายระเบิดโอ้โหโอ้โหพี่ยิงแม่นจังเลยเจ๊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 แตกนี่ไง เอ็ม สี่ hip fire hip fire เอ็ม สี่ นี่เป็นสำหรับ เอ็ม สี่ สายแบบกด คิว อี ก็ได้นะผมก็ดีนะเจ๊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 แตก hip fire แม่นดีจริงๆเจ๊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 แตก เจ๊เจ๊เจ๊เออ double kill นี่เห็นไหมซูมทำไมให้เมื่อยเบ้าตาครับผมคลิกยิงเลยนี่เจ๊เจ๊เจ๊อย่างงี้เดี๋ยวเราไปหาจุดยินดีต้อนรับรับแขกหน่อยครับผมนะเดี๋ยวลุงจะขอไปรับแขกที่ประจำแล้วกันนะตรงนี้ก็น่าจะ work นะผม เจ๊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 นี่ไงนี่ไงมาแล้วแขกมาแล้วแขกมาแล้วเออ double kill มาแล้วโอ้ยกูไม่เห็นได้ยังไงว่าไฟฉายโอ้โหเออช่วยไปก่อนโอมคุณหมอ help me หมอคนไหนก็ได้คุณหมอ help me please help me please เออขอบคุณครับผมคุณหมอ โอ้ยเยอะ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 เจ๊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 โอ้โหมันก็เยอะไปพี่ ขอยิงระเบิดไปก่อนนะผมเราไม่เห็นเนาะข้างหน้าเออโดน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 ที่อะไรบ้างก็ไม่รู้โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้แตกเอาแตกคาควัน เจ๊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 เออ double kill โอ้ triple kill มา reload เจ๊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 อะไรพี่หน้าด้านจังเลยมาชุบกันตรงนี้เออแตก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 ให้หมดแตกให้หมดเสร็จโจรนะผมนี่เจ๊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 โอ้โห หกสิบนัดไปโดนที่อะไรเลย แตกพี่อยู่ทำไมข้างบนเจ๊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 โอ้โหแม่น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 จัดเลยอ่ะ เอ็ม สี่ ไฟเราครับผมแต่ข้อเสียนี่ลุงบอกเลยว่ามันยิงไกลไม่ค่อยได้จ้ะเออนี่แตกไปอีกนึงผมแม่นจริงๆเว้ยกระสุนหมดเลย แม่นจัดแม่นจัดแม่นจัดขอกระสุนเพิ่มเลยเจ๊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 เออ headshot โอ้ได้ยิงมันเขียวเลยเหรอสามตัวรวดสามตัวรวดคุยกันหน่อยเจ๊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 แตกโอ้โหเกือบห้าสิบเมตรอ้าวข้างหลังบ้านกูโดนไปช่วยหลังบ้านด่วนเดี๋ยวถอยทับถอยทับก่อนถอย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  บี หนึ่ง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 เข้าเยอะหรือเปล่าเนี่ยโอ้เจ๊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 เออแตก headshot โอ้โหแม่นแม่นแม่นเจ๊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 เอาล่วงไปหนึ่งเนี่ยเจ๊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 เออ double kill โอ้โหปาดคมคมคมหรือเปล่าไม่รู้ไปโดนหัวตรงไหนอีกโอ้แต่ B B เคลียร์แล้ว B เคลียร์แล้ว B เฮอแล้ว B เฮอแล้ว B B หนึ่งเรากำลังได้คืนนะผม เจ๊เจ๊แตกโอ้โหแม่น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  แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะโอ้แอสเซดช่วยออนปืนเรานี่ก็แม่นดีจริงๆเลยตั้งป้อมยิงแม่งเลยดีไหมเนี่ยเราว่าเราน่าจะไปดักหน้าบ้านน่าจะ work กว่านะครับผมแจ๊ะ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 แตกมามาพี่มาผมลองซูมบ้างเออโอ้โหตูไม่น่าซูมเลย กูจะซูมทำเพื่อโอ้นี่ไงข้างๆเจ๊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 โอ้เกือบไม่รอดเข้าหัวเลย headshot อ่ะพี่มาอีกก็แตกอีกอะมาอีกก็แตกอีกมาอีกก็แตกอีกอะเจ๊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 เออ เจ๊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 แตกเจ๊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 เออนี่ว้ายมันมันแอบวางเกิดยิงกันแจ๊ะแจ๊ะแตกก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เจ๊เล่นผมใช่ไหมอ่ะผมเอาคืนมั่งอุ้ยเหี้ย โอ้ยิงฟรีสปอร์ตช็อตนี้ยิงฟรีสปอร์ตลบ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 โหนี่ไงมุมมุมยิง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 มุมอร่อยมุมอร่อยนี่ double kill เลยแต่มุมยิงตรงนี้โอ้โหสวยมากครับผมโอ้กูยอมก็ได้วะ snipe เต็มกระบาลเลยเมื่อกี้ เต็มเบ้าหูเลยเกิดไหม ใส่ holo มาเหมือนเหมือนจะไม่ได้ใช้แต่ก็ได้ใช้นะจ๊ะนี่เห็นไหมได้ใช้จริงๆด้วยพวกพี่พวกพี่ขึ้นเนินซ้ายกันใช่ไหมเจ๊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 เออกูจะอ้อมลงล่างโอ้ยโอ้ยเจ๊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 เออแตกอีกนึง barrier แค่นี้เดียวก็หลบได้นี่แตกไปหนึ่งโอ้เออเออตรงไหนวะข้างบนเหรอนั่นไงนี่ไงนี่กูว่าแล้วข้างบนเหรอ ไปไหนพี่เสร็จผมดิถึงผมจะเออแต่ที่เผลอผมได้นะจ๊ะโอ้โหข้างหลังข้างหลังมาอีกเจ๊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 เอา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  เข้าโหมดคลิกทีละนัดอ่ะตุ้งก็คิวได้อ่ะ เจ๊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 อ่ะ full auto ต่อ เมื่อกี้เผลอเผลอมือมือมือพุ้ยมือเผลอปลดกดเปลี่ยนโหมดปืนแต่เจ๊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 แตกอืมเคลียร์ ว่าไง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 พี่ว่าไงว่าไงว่าไงวัยรุ่นเจ๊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 แตกโอ้โหแล้วมาขิวเจ๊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 เออ เออโอ้โหข้างหลังโอ้ยยิงตูปุ๊บกระโดดแม่งเป็นหน่วยสวาทเลยเว้ยยังไงมาแล้วเจ๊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 ข้างหน้า ขอยิงขอยิงระเบิดไปโดนไหมวะเออโดนแตกหนึ่งโอ้ยพี่พี่เลี้ยวรอรอผม reload แป๊บหนึ่ง อ่าพี่ขอบใจมากพี่ที่เล็งเลเซอร์มาเออโอ้โหหลังตรงมาอีกไม่ทัน โอ้โหนี่แล้วข้อเสียของการใช้เลเซอร์นะผมเราเห็นก่อนนะเวลาเขาอยู่ใน smoke เงี้ยผมแต่ว่าเลเซอร์มันดีไหมมันก็ดีนะแต่ถ้าเป็นลุงลุงไม่ใช้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ครับผมสำหรับเลเซอร์นะเจ๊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 แตกพี่อะไรมาดักเพื่อนผมเหรออุ้ยเจ๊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 โอ้ reload ลบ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 เจ๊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 แตกหนึ่งแตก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 ให้หมดเออ pentakill โอ้โห ฝั่งโน้นไม่เหลือซากเลยเละเป็นขี้เลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยนั่นไงนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมีคนแอบมีคนแอบอืมเจอพลังสี่คูณร้อยไปนี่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  แต่แต่เจ๊เจ๊เจ๊ล่วงอ่ะ นี่นี่นี่ว่าไงเจ๊เมื่อกี้ลอยผมเหรอ อ่ะจะเอาอีกคนก็มาดิมามาพี่พี่ตรงนู้นใช่ไหมกูจะยิงตายไหมเออกระสุนหมดก่อนเวนเอ้ย มาเออถอยไปอ่ะพี่พี่เจ๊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 เอาเพื่อนเรามาดักหน้าบ้านเขาหมดเลยเจ๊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 เอามาโอ้ acid โอ้โหได้ช่วยว้ายอะไรอะไรผ่านหน้าตูขอธนูไฟฟ้าเพื่อนเจ๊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 พี่พี่แตกนี่ไงเจ๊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 เออแตกมาให้ตูเอาเวลาเพิ่มซะดีๆใครตายตูจะรับจบอยู่ตรงนี้แหละแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครมาแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปช่วยหลังบ้านอ้าวไอ้เหี้ยเจริญละหลังบ้านโดนเยอะโอ้ยโอ้ยโทษทีครับผมบุกเพลินไปหน่อยเจ๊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 อะไรพี่อะไร อะไรโอ้โหเกือบไม่ทันโอ้โหเล่นแยบเหรอซ่อนหาว้ายเฮียขโมยเยอะนี่เจ๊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 แตกยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบแปดวิจะดูอ้ากำลังจะพูดเลยว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวิจะฆ่าได้กี่ตัวเจ๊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 แตก อะไรพี่อะไรพี่รู้จักน้อยไปโอ้โหล่องมรณะ <laughs> ตูนี่แหละมรณภาพ <laughs> ว้ามาเจ๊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 โอ้โหมาเยอะมาเยอะมาเยอะแบบนี้ต้องปล่อยบั้งไฟไป อืม เออโดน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 หมดเลยเดี๋ยวเราจะแอบเตะนะผมเออนี่พลังสี่คูณร้อยไป BlueStacks activated ใช่บอกว่าอ้ายเจอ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 ว้ายเฮียได้รอดโอ้คือไปซูมยิงแล้วตัวจะซูมทำเพื่ออะไร เพื่อนเพื่อนกูไปด้วยเพื่อนปาล์มปาล์มไปด้วยปาล์มอืมคุณปาล์มปาล์มปารามกูตกใจเออแตกอืมอย่ามาสู้ชิจะสู้ เอ็ม สี่ นี่ไฟปืนมหาเทพเราได้ยังไงนี่ไงเจ๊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 นี่ไงกูกำลังพูดเลยว่าจะมีคนอยู่ข้างหลังไหมวะโอ้แต่เขาเขาน่าจะไปกันหมดแล้วนะเดี๋ยวเราแอบแอบตุ๋ยดีกว่าแอบตีท้ายควายทีแล้วกันไม่รู้จะ work หรือเปล่าไปไหนหมดละเอาหาย ว้ายเฮียเฮียเฮียหุ่นยนต์ โอ้เนืดเนืดเนืดโอ้โหช้าครับผม ไม่รอดไม่รอดโดนเต็มเต็มเลย มาเอา missile ลงเลยดีกว่าครับผมเพื่อความชัวร์ เอาให้มันบึ้มบั้มเซมเบ้กันไปเลยจะได้ป่าวะทันป่าวะเออไหนดูดิจะทันไหมโอ้โหหายเกลี้ยงเออโอ้โหกี่ตัวมาหน้านึกว่าจะไม่ทันซะแล้วแต่ก็ดีครับผมถือว่าเคลียร์จุด B เอเจ็ดเคลียร์จุด ซี สอง ไป เจ๊เจ๊เจ๊แตกเจ๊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 เออเนี่ยโอ้ยระยะนี้ได้อยู่โอ้โหพี่พี่ไฟฉายโอ้โห อีกนิดเดียวเองโอ้ตายก่อนเราเออนั่นแหละสวยเพื่อนหมอหมอหมอคุณหมอช่วยผมหน่อยคุณหมอเออคุณหมอคุณหมอชุบกูได้ไหมคุณหมอขอบคุณครับคุณหมอผมจะเพ่นละผมไม่อยู่หรอก เออนี่เจอพลังสี่คูณร้อยครับผมเจ๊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 แตกเออล่วงไปหนึ่งเจ๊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 โอ้โหที่เบอร์เขียวโอ้โหไปนิดเดียวเก็บหมดเลยเมื่อกี้ เจ๊เจ๊เจ๊อีกตัวหนึ่งอ่ะยังไม่หมดใช่ไหมพี่ ยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหมเออนี่ที่เบอร์อีกรอบที่เบอร์ที่เบอร์แตะแตะแตะนี่ควัดเขียวไปแล้วพลังพลังพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสี่คูณร้อยแจ๊ะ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 เออ อยู่ตรงนั้นใช่ป่ะชอบใช่ป่ะชอบใช่ไหมจัดไปพี่ เออโดน โอ้ยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่เคลียร์ให้แล้วพี่เพื่อนไปลุยลุยลุย let's go let's go โอ้ทำไม buff ตูนานจังเลยวะเดี๋ยวเราเราเราไปหลอยเขาทางอื่นดีกว่า น่าจะ work กว่านะโอ้นี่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 ยิงฟรี spot ยิงฟรี spot เออแต่ก่อน ขอยิงตัวสำคัญก่อนไอตัวไฟฉายเนี่ยตัวดีเลย อ่ะแจ๊ะแจ๊ะอ่ะโลก่อน buff ตัวยังไม่หมดอืมสามวิ ขอยิงหน่อยเออ buff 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 ยังไม่หมดครับผมโอ้โหเลี้ยง buff โคตรดีเลยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเอ้ยมาหลังไม่รอดครับผมแตกไปอีกหนึ่งไหนมึงอยู่ไหนกันรถกูขอเคลียร์หน่อยดิเออนี่โอ้แต่แต่ซีซีซีโดนลุกล้ำแล้วผมซีโดนลุกล้ำแล้วมามามาผมมาแล้วผมมาช่วยแล้วมาพี่อ่าพี่อะไร เจ๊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  headshot อืมหลบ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 โหหนักหนักโดนโดนหนักโดนโดนลุกหนักมากโดนเยอะมากเจ๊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 เราจะเข้าไปช่วยทันไหมวะ โอ้นี่ไงเจ๊เจ๊เจ๊โอ้โห พี่มันก็เยอะไปเอ้ามันยังไม่ตายอีกเหรอมันยังไม่หมดอีกเหรอน่าจะเอาวสารอาหารค่ำแล้วล่ะทีมเราครับผมโอ้โหเพื่อนกูก็ดักอยู่ข้างหน้าหมดเลยพี่จะหิวคิวไปไหนเนี่ยไม่ จบแล้วกูโอ้ย เออก็ต้องยอมครับผมฝั่งนู้นเขาเป็นงานจริง โอ้โหยี่สิบนาทีเองเหรอก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ไหนดูดิทีมที่หนึ่งเออยอมรับพวกมึงเล่นดีพวกมึงเอาที่หนึ่งไปเลยกูให้กูให้ตูตูตูไม่ติดใจอะไรอยู่ละสุดยอดสุดยอดครับผมถือว่าเขาเล่นดีมากครับผมไหนดูดิทีมเราโอ้โหเพื่อนเรานี่ขนาดมันพวกแม่งบ้าคิวกันนะเนี่ยโอ้ถือว่าเล่นกันดีผมสุดยอดแล้วอ่าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตรงลุงเริงก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแกกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจลุงเริงทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผมถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า โอ้โห ค่าร้อยสิบสี่ตายสิบห้าเนี่ยมันจะโหดไปไหนวะสำหรับ เอ็ม สี่ Hip Fire นะผมคือตั้งแต่ที่ลุงใช้ลำกล้องเนาะกับพันท้ายใหม่กับกิฟหน้าใหม่ โอ้โห มันทำ hip fire ร้อยได้แล้วไม่พอมันบิวแม่นได้ด้วยครับผมคือ stat มันเหลือ แต่ว่าพูดถึงว่าข้อเสียของมันคือมันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้นะผมหรือว่าถ้ามีใครสนใจโหลดเอาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ผมเดี๋ยวลุงเอาลงไว้ให้เนาะเออถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า